แชร์ประสบการณ์สุดขนหัวลุกค่ะทุกคน วันนี้เราพามาดูหน้างานที่อุบลนะคะ จะต้องบอกว่าเจอช่างแบบฝีมือแบบขั้นเทพมากๆเนาะพี่เขาก็การันตีจากอะไรนะจบอะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะเออคือแบบจบสูงมากๆ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ว่าฝีมือจะเป็นยังไงบ้างของงานก่อค่ะทุกคน จะบอกว่างานก่อแบบฝีมือมากๆเลย คือเนี่ยค่ะมาดูค่ะ นี่สังเกตดีๆนะคะ ชั้นเนี้ยค่ะ คือวางต่อกันเหมือนโดมิโนค่ะ ไม่มีปูนในร่องให้ค่ะ เนี่ยค่ะซูมเข้าไปดูได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะทีนี้เนาะอุ้ยคือแบบมันเป็นฝีมือที่ขั้นเทพมากๆเลยทุกคน แล้วก็อันเนี้ยเราอ่ะขอเพิ่มความแข็งแรงโดยการที่เสริมเหล็กเข้าไปเนาะตรงเนี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันมีไหมตรงเนี้ยค่ะถ้ามาดูฝั่งนี้นะคะแผงเนี้ยมันได้ตรงขนาดนี้เพราะว่าวันแรกที่มาจะต้องบอกว่า มันเบี้ยวและเอียงมากๆเลยค่ะ ก็เลยเมย์ก็เลยสั่งให้รื้อแผ่นข้างบนลง แล้วก็ก่อใหม่ถึงได้ออกมาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันค่ะตรงนี้นะคะอันนี้เป็นหน้าเสาแล้วเนาะก็มันก็ก่อล้ำออกมานิดนึงคือเป็นวิศวกะค่ะ เป็นวิศวกะก็คือไม่ได้ขึงเชือก แต่ว่าก็มีเครื่องเลเซอร์นะคะ ก็คือเปิดเลเซอร์ก่อนที่จะก่อ พอระหว่างก่อก็ปิดเลเซอร์ค่ะ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว เดี๋ยวไปดูข้างหลังบ้านกัน ส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมเพิ่มพลังของพี่ช่างนะคะอันนี้นะคะปกติอะคือเราอะอยากได้เสาต้นหนึ่งขึ้นมารับนี่เพื่อที่จะใส่โครงหลังคาเนาะแล้วก็เหล็กอะค่ะ อันนี้ไม่ได้เสียบเลยมันเนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้ก็คือไม่ได้เจาะเสียบคือเมื่อวานอะเขาจะเทเอ็นเลยเนาะเออเราก็เลยขอเข้ามาตรวจหน้างานก่อนค่ะ เพราะว่าช่างจะเบิกเงินอย่างเดียวเลย แล้วก็ในส่วนเสาค่ะ คือยังไม่ได้รัดคอเสาเลย แต่ว่าก่อแล้วทีเนี้ยเขาจะเทเอ็นโดยที่เขาไม่เชื่อมเข้ากับเสา ซึ่งถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะจากความรู้สึกส่วนตัวเมย์เมย์คิดว่าเอ็นอ่ะมันคือสิ่งที่ช่วยรองรับน้ำหนักของวัตถุที่มันจะทับไปชั้นบนเออฉะนั้นการเทเอ็นมันก็น่าจะยึดกับเสาเพื่อที่จะช่วยรองรับน้ำหนักของอิฐที่มันจะกดทับลงมา แต่พอถ้าอย่างเงี้ยถ้าเอ็นอ่ะมันไม่ได้ถูกเชื่อม แล้วเราเทเลย เท่ากับว่าเราเป็นการโหลดน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นให้เอออันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเฉยๆไม่ได้อิงตรรกะหรือจบอะไรนะคะ ส่วนเสาต้นนี้ค่ะ หน้าก็จะบิดนิดนึงค่ะเออเนี่ยค่ะ ก็คือหน้าเสาจะบิดถ้าจะสังเกตได้จากข้างๆเลยค่ะ อันนี้ค่ะก็เสาอะมันยังโยกอยู่เลยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ถูกเชื่อมหรือยึดติดเลย แล้วก็มุมนี้ต้นนี้ ขั้นเทพมากๆค่ะ คือเอาตั้งเฉยๆทุกคน แล้วก็มาดูนี่ค่ะข้างหลังค่ะ ตั้งเฉยๆ เพื่อที่จะถ่ายรูปส่งงานรับเงิน โดยการที่เอาอิฐก้อนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาอิฐก้อนนี้ค่ะ นี่มาตั้งพิงไว้ แต่ว่าข้างล่างไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ ไม่ได้วางพุกเชื่อมเหล็กหรืออะไรเลยค่ะ อ่ะยกได้ค่ะ แต่ว่าระวังมันล้มใส่ตัวเอง <laughs> ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะขอเบิกเงิน ส่งงานเนาะส่วนตอนนี้นะคะจากที่เมย์สำรวจดูเนาะก็คือเมื่อวานก็คุยจบแล้วแหละว่าตอนนี้ช่างเบิกไปแล้วจำนวนหนึ่งคือโรงงานได้3 วันแล้วก็ขอเบิกจากการที่ก่อสองแผงนี้ทีนี้ก็มาตั้งเสาเฉยๆตั้งจริงๆค่ะ ตั้งเสาแล้วก็ก่ออิฐข้างหลังแล้วก็จะขอเบิกอีกเมื่อวานซึ่งเราก็ประเมินแล้วว่าหน้างานมันไม่เรียบร้อยเหมาะสมกับเงินที่จะเบิกไปเราก็เลยคุยว่าโอเคช่างจะกลับมาแก้อะไรยังไงให้เราได้บ้างแต่ว่าช่างก็เหมือนกับว่าเขาจะขอเบิกอย่างเดียวแล้วเราก็ประเมินจากความรู้สึกเรานี่แหละค่ะอาจจะไม่ได้อ้างอิงจากการที่จบหลักสูตรอะไร 100% นะคะเหมือนพี่ช่างแต่ว่าเราประเมินจากความรู้สึกเราว่าอันนี้เราอาจจะต้องยุติการทำงานกันก่อนเพราะว่าเป็นห่วงลูกค้าที่จะอยู่ในอนาคตซึ่งวันนี้เราอะอยู่ในวงการนี้เราทำงานด้วยใจจริงๆใจที่มันรักมากๆซึ่งที่เขาทำไว้อะบอกว่าอาจจะต้องรื้อออกทั้งหมดเลยแต่เรายอมที่จะจ่ายบางส่วนเพื่อที่จะเป็นค่าเสียเวลาของเขาเนาะเราเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินแน่นอนแหละในการที่จะต้องทุบรื้อออกแต่เพื่อคุณภาพที่ดีของงานดังนั้นก็ตอนนี้จากที่สำรวจก็มีแค่เหล็กเชื่อมเนาะที่ไม่เห็นแค่นั้นแหละก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเราได้เรียนรู้ฝากถึงผู้รับเหมานะคะวันนี้อาชีพที่เราทำอ่ะมันคืออาชีพที่จะหล่อเลี้ยงเราไปถ้ามันจะเป็นอาชีพที่จะหล่อเลี้ยงและไปหารายได้ให้เราไปตลอดชีวิตอ่ะอยากให้พี่อ่ะตรงไปตรงมากับอาชีพนี้มากๆเพราะว่าเราอ่ะไม่อยากให้คนที่เขาอ่ะจ่ายเงินเราหรือเจ้าของบ้านที่เขาจะมาอยู่อะค่ะเขาจะต้องมาเจอกับปัญหาจุกจิกกวนใจที่แบบที่เราทำไว้วันนี้อยากให้รักษาคุณภาพเพื่อที่เราจะอยู่ในวงการนี้ไปได้นานๆค่ะก็ขอบคุณมากๆที่มาให้เราได้เรียนรู้กันเนาะโอเคค่ะ